ด่วนอุตุประกาศ พื้นที่เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2564 โดยเมื่อเวลา 6:40 นาทีกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พื้นที่เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในระดับปานกลาง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำภู อุดรธานี บึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม นครราชสีมา พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เนื่องจากนะครับในวันนี้จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นนะครับจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ รวมถึงฟ้าผ่า จึงขอให้ระมัดระวังนะครับในวันนี้ ขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง และขอให้ระวังฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าผ่าไว้ด้วยนะครับ ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ